ก็ต้องการเก้นกับเตูดิโอที่พอดีมากริงนะหัวใจตันขอ้แม่ไม้ก็ไม่ไทยเวลาน่ะเรียกเรียไม้ไขอเป็นเป็นการไหว้กันดีนะ